การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในโรงเรียนบ้านชานุวรรณประชาวิทยาคาร ยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาว จัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด จัดกิจกรรมเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม กีฬา ดนตรี นาฏศิลป์ อาชีพ จิตสาธารณะ การแข่งขันทางวิชาการ การบูรณาการการเรียนการสอน การรณรงค์ป้องกันยาเสพติด ลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ยุทธศาสตร์ที่สอง ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน การคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า ยุทธศาสตร์ที่สาม ด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น มีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ยุทธศาสตร์ที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข จัดทำประกาศหรือคำสั่งในการแต่งตั้งเครือข่ายด้านการเฝ้าระวัง เช่น นักเรียนแกนนำ ครูแกนนำ ผู้ปกครอง ชุมชน ตำรวจ ทหาร แพทย์ พยาบาล สาธารณสุข และรายงานผลการดำเนินงาน ยุทธศาสตร์ที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบายและยุทธศาสตร์ กำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กำหนดมาตรการการลงโทษ สร้างขวัญกำลังใจ ประกาศ คำสั่ง จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและยุทธศาสตร์ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน มีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการ บริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน บันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย เช่น โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ค่ายทหาร โรงเรียนเครือข่าย มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง